เราไปต่อกันอีกหนึ่งข่าวดีกว่า ข่าวนี้ดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
เออเธออยากรู้ทุกข่าวเลย
อยากรู้เป็นพิเศษช่วงนี้ข่าวเราน่าสนใจ
เออ อ๋อนะแหมคนเป็นภัยความสวยนะเขาบอกเรื่องนี้นะ
ค่ะ ทำไมอะ
นะหลังจากที่เออเลิกลากันไปแล้ว
ค่ะ
อดีตดาบตำรวจหึงโหด
อืม
เออมาหาแฟนสาวที่ห้องมาด้วยความเขาเรียกว่ากระเฮี้ยนกระหือรือนะ
คือยังไงอะ
ถึงฮะ
คือยังไง
เขามาด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือไงเธอ
อา
ถึงขั้นยิงปืนไม่ให้เข้าห้องใช่ไหมยิงแม่งเลยยิงประตูทุบกระจกเออไม่รู้ว่าเขาไปอดรนทนไม่ไหวมาจากไหนนะเธอเออนะซึ่งเรื่องราวดังกล่าวครับคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้โดยทางด้านของดาบตำรวจท่านหนึ่งอายุสี่สิบปี
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสังกัดเป็นเจ้าที่ตำรวจภูธรภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่เกิดอาการหึงโหดโมโหตามง้อแฟนสาวอายุยี่สิบห้าปีขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยแฟนสาวไม่ให้โมโหจัดยิงประตูแม่งเลยเออเธอคิดดูแล้วกันนะแต่กลับโดนอดีตแฟนสาวปฏิเสธปิดแล้วก็ล็อกก่อนนะไม่ให้เข้าห้อง
ค่ะ โอ้ยิงแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ อืมค่ะ
โมโหหนักอีกทุบกระจกสิทีนี้จะรออะไรล่ะ
น่ากลัวค่ะ
นะ
น่ากลัวมากเออ
เออจนกระทั่ง แฟนสาวเนี่ยทนไม่ไหวต้องโทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจให้มีการเข้ามาช่วยเหลือเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจึงได้รุดไปที่เกิดเหตุจากการตรวจสอบเนี่ยเป็นอาคารห้องเช่านะครับห้าชั้นของโครงการบ้านเอื้ออาทรในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่พบว่าภายในห้องพักเนี่ยไม่มีผู้อยู่อาศัยแล้วคาดว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะหนีออกไปจากที่ห้องพักแล้วแต่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเรายังมีการพบนะครับก็คือร่องรอยของเอ่อกระสุนปืนและก็ร่องรอยของคราบเลือดแล้วก็จำนวนกระจกที่มันแตกเนี่ยหนึ่งบานโดยทางด้านของเพื่อนบ้านเนี่ยที่อาศัยอยู่ภายในตึกนั้นน่ะได้มีการเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยขณะที่กำลังนอนดูทีวีอยู่ก็ได้ยินเสียงคล้ายกับคนเนี่ยตะโกนโวยวายอยู่ภายในตึกแต่ก็ไม่กล้าเปิดออกไปเพราะไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงบ้านไหนเขาตีกันเขาทะเลาะกันหรือเปล่าเราก็ไม่อยากยุ่งเรื่องของสามีภรรยากันนะก็ไม่ได้สนใจจนกระทั่งมีการได้ยินเสียงเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับเสียงปืนแล้วก็มีการเสียงเคาะประตูเนี่ยต่อเนื่องนะก่อนที่เสียงจะจะเงียบหายไปนะขณะที่ทางด้านของพลตำรวจโทประจวบนะวงสุขผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าในฐานะผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานดาบตำรวจคนดังกล่าวเนี่ยมีการระบุคำว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับรายงานหรือข้อมูลแต่อย่างใดแต่ตอนนี้ส่วนตัวเนี่ยได้มีการตรวจสอบข้อมูลจากหน่วยงานก่อนแล้วก็หากมีการตรวจพบว่ามีความผิดจริงก็คงจะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกระมีการไปทำเขาเรียกว่าดำเนินการไปตามกระบวนของกฎหมายส่วนโทษทางวินัยนั้นน่ะก็จะต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะเออก็แหมไม่รู้ว่าไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะอดมาจากไหนเนาะถึงขั้นต้องมาโหทุบประตูขนาดนั้น
อืม ความ <tsk> ความต้องการ
เออความต้องการ
เอ่อภายใน
เป็นภัยเป็นภัยความสวย
ความต้องการภายใน
นะของน้องสาวอายุยี่สิบห้าปีนะกับคุณพี่ดาบตำรวจขอเน้นอายุอีกทีหนึ่งสี่สิบปีกับน้องผู้หญิงอายุยี่สิบห้าปีนะเออก็ประมาณนี้แหละคงหึงโหดแหละนะ
เออ อื้อฮือ ยิงเลย ยิงเข้าไปเลยแต่ว่าอะ
เออทุบเลยทุบประตูเลย
แต่ก็เห็นใจน้องผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะคะ
เออ
ที่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมานะ เออ แต่ว่าดาบก็ไม่น่าจะทำแบบนี้เลยทีเดียว
อ่ะ เอออ่ะ
WeR News ข่าวในมือคุณ